เฮ้ย มาได้ไงวะเนี่ย ของแท้เปล่าวะเนี่ย เฮีย วงนี้ เท่าไหร่
เฮ้ย เพชรน้ำดีซะด้วยเว้ย จริงๆแล้ว วงนี้มันไม่มีราคาลุง แต่เอานะ ถือว่าจะซื้อช่วยเอาบุญแล้วกัน อ่ะ ฉันให้10,000
ฉันเชื่อมาตลอดค่ะ ว่าทำอะไรก็ได้แบบนั้น
เฮ้ย อะไรวะ
ผมเปลี่ยนใจไม่ขายแล้วขอโทษนะครับ
เฮ้ย อดได้เงินแสนเลยว่ะ
ทำบุญทำทานคนยากไร้หน่อยครับ ทำบุญทำทานคนยากไร้หน่อยครับทำบุญทำทานคนยากคนจนคนพิการหน่อยครับทำบุญทำทานคนยากคนจนคนพิการหน่อยครับ ขอบคุณมากนะคุณผู้หญิงขอให้มีความสุขความเจริญนะครับ เอ๊ะเหมือนเคยเจอผู้หญิงคนนี้ที่ไหนนะ อ๋อเมื่อวานนี่ไง ใช่แล้ว ทำบุญทำทานคนยากไร้หน่อยครับ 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 คุณครับ คุณให้เยอะไปนะครับ
เอาไปเถอะค่ะลุง สมัยนี้ข้าวกล่องหนึ่งก็50 บาทแล้ว อีกอย่างนะคะ ฉันเชื่อมาตลอดค่ะ ว่าทำอะไรก็ได้แบบนั้น
ทำดีได้ดี ทำชั่วได้ชั่วใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ เอาเงินไปกินข้าวนะคะลุง สู้ๆนะคะ
ขอบคุณมากครับ ขอให้หนูมีความสุขความเจริญ คิดสิ่งใดให้สมปรารถนานะครับ
ค่ะ
คุณครับ คุณชื่ออะไรครับ
ทำไมเหรอคะ
คุณเป็นคนแรกที่ให้เงินลุงเยอะขนาดนี้ ลุงจะสวดมนต์ขอพรพระให้คุณทุกคืนเลย
ขอบคุณมากนะคะลุง ฉันชื่อบิวค่ะ
อ๋อ
เดี๋ยวฉันไปก่อนนะคะ พอดีว่ารีบไปประชุมอะค่ะ
ขอบคุณมากนะครับ เฮ้ย มาได้ไงเนี่ย
เอาเงินไปกินข้าวนะคะลุง สู้ๆนะคะ อีกอย่างนะคะ ฉันเชื่อมาตลอดค่ะ ว่าทำอะไรก็ได้แบบนั้น
ทำดีได้ดี ทำชั่วได้ชั่วใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
คุณครับ รอเดี๋ยว คุณครับ รอเดี๋ยว
นี่ หลีกไปเลยนะ
มาผลักผมทำไมอ่ะ
แล้วแกมายืนเกะกะอะไรแถวนี้ฮะรีบไสหัวออกไปเลยก่อนที่ฉันเนี่ยจะแจ้งตำรวจมาจับแก นี่สกปรกเฮ้ย โอเค เจอกันที่เดิมนะ นี่อะไรเนี่ย ไอ้ขอทานสกปรกนี่แกยังไม่ไปไหนอีกเหรอ แกจะมาหาเรื่องฉันใช่ไหมฮะ
เปล่านะครับผมแค่มาหาคนชื่อบิวอ่ะ คนชื่อบิวเขาทำงานอยู่ที่นี่ใช่ไหมครับ
ขอทานอย่างแกเนี่ยนะ จะมาหาเจ้าของบริษัท เจ้านายฉันเนี่ยไม่มีทางรู้จักคนอย่างแกหรอก อย่ามามั่ว
ฮะ เจ้าของบริษัทเลยเหรอ
ก็ใช่อะสิ แกจะมาไถเงินเจ้านายฉันใช่ไหมฮะ อยากตายใช่ไหมฮะ ไปให้พ้นเลย ไอ้ขอทาน
ผมขอพบคุณบิวแป๊บเดียวครับ
ไม่ได้ รปภ.รปภ.อยู่ไหนคะ มานี่หน่อยค่ะรปภ.อยู่ไหนเนี่ยรปภ.
ผมไหว้แล้วครับ ขอผมได้พบคุณบิวเถอะครับนะ ผมจะพบเถอะครับ
ไม่มีทาง พวกเธอไปตามผู้ชายมาเยอะๆเลยนะ มันไล่ไอ้ขอทานนี้ออกไป
คือผมอยากพบคุณบิวจริงๆนะครับ ผู้ที่มีพระคุณกับผมอะ ผมไม่ได้มาก่อกวนไม่ได้มาหาเรื่อง ไม่ได้มาขอเงินนะครับ ทำไมไม่มีใครฟังผมเลยอะ
นี่ ฉันไล่แกบอกให้ไปยังไม่ไปอีกเหรอ ไปเลย ออกไปเลย บอกให้ออกไปไง ยังไม่ไปอีก
เอะอะเสียงดังอะไรกันนะแอน
คุณบิวคะ ก็ไอ้ขอทานเนี่ย มันบอกว่ามันอยากพบคุณบิวอะค่ะ แต่ฉันว่ามันจะมาขอเงินคุณบิวมากกว่า
ลุง หน้าคุ้นๆนะคะ
คือ คนที่คุณบิวว่าให้เงินมา100ครับ
อ๋อ ใช่จริงๆด้วยอ่ะ ลุงเข้ามาข้างในก่อนสิคะ
คุณบิวคะ จะให้มันเข้าไปจริงๆเหรอคะ
แล้วทำไมจะเข้าไม่ได้ล่ะ มาเถอะค่ะ ไปนั่งคุยข้างในเย็นๆดีกว่า
เข้าไปดูข้างในดีกว่าพวกเรา
ฉันว่าทำแผลหน่อยดีกว่าไหมคะ
ไม่เป็นไรครับแผลนิดเดียวเองครับ ขอบคุณมากครับ
ลุงมาหาฉันมีอะไรให้ช่วยหรือเปล่าจ๊ะ
ลุง เดี๋ยวหยุดหยุดเลยนะ ลุงจะทำอะไรคุณบิวอะ เฮ้ยแหวนเพชร โห แหวนเพชร
แหวนวงนี้ของคุณใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ใช่จริงๆด้วยอะ แล้วมันไปอยู่ที่ลุงได้ยังไงอะคะ
คุณบิวคะ ฉันว่ามันต้องขโมยของคุณบิวไปแน่ๆเลยค่ะ
ผมไม่ได้ขโมย เมื่อวันก่อนอ่ะ คุณทำตกไว้ตอนที่ให้เงินผม ผมมั่นใจมาก ผมจำได้ว่าตอนคุณให้เงินผมอ่ะคุณใส่แหวนวงนี้อยู่
โกหก
คุณแอนคะ กรุณาเงียบแล้วฟังค่ะ แต่ถ้าทำไม่ได้เนี่ยก็ออกไป ลุงคะ แล้วทำไมลุงถึงไม่เอาไปขายล่ะคะ
คนอะมักจะคิดว่าขอทานอย่างผมอะเห็นแก่เงิน แต่จริงๆแล้วผมแค่ขอน้ำใจ ที่มีคนอื่นยื่นให้ คุณให้เงินผมทุกวัน ผมก็ตอบแทนคุณนะครับ คุณเคยพูดไว้ว่า ทำอะไรไว้ ก็ได้รับอย่างนั้น ทำดีได้ดี ทำชั่วได้ชั่วครับ
หนูขอบคุณลุงมากเลยนะคะ แหวนวงเนี้ย มันมีคุณค่าทางใจต่อหนูมาก มันเป็นแหวนที่แม่หนูให้หนูก่อนที่ท่านจะเสียค่ะ
งั้นผมหมดธุระแล้วครับ ผมขอกลับก่อนนะครับ
เห็นไหมว่าเขาเป็นคนดี พวกเราทุกคนจำไว้นะ ว่าอย่าดูถูกคนที่ภายนอก แล้วคนที่เขาเป็นคนดีเนี่ย เขาควรได้รับสิ่งดีๆตอบแทน
คุณบิวทำอะไรอะคะ
อ๋อ ฉันอยากช่วยลุงขอทานคนนั้นน่ะ ก็เลยหาข้อมูลเรื่องการช่วยคนอยู่
ทำไมคุณบิวต้องไปใจดีกับไอ้ขอทานสกปรกคนนั้นด้วยคะ
คุณแอนคะ คุณลุงขอทานคนนั้นน่ะ เขาทำอะไรให้คุณแอนเหรอคะ ถึงได้รังเกียจเขาขนาดนั้น เขาอายุเยอะแล้วนะคะ แถมยังพิการอีก อายุเขาก็น่าจะประมาณรุ่นพ่อเราแล้วนะคะ น่าเวทนาออก คุณแอน ตามฉันมาค่ะ
ทำบุญทำทานคนยากไร้หน่อยครับทำบุญทำทานคนยากไร้หน่อยครับทำบุญทำทานหน่อยครับ ทำบุญทำทานหน่อยครับ
อย่ามายุ่งนะไป
นะครับ
อย่ามายุ่งกับฉัน
ทำบุญทำ
คุณบิว เขาทำตังตกนี่คะ
เอ้ยอยู่เฉยๆแล้วคอยดู
คุณ กระเป๋าหล่นคุณ กระเป๋าหล่น กระเป๋าหล่นคุณ
ทำดีหวังผลอยากได้เงินตอบแทนอะสิ
เห็นไหมคะคุณแอน คนดีๆเนี่ยกลับโดนดูถูกเพราะว่าเขาไม่มีเงิน เราควรเห็นใจคนที่ด้อยโอกาส มากกว่าย่ำยีเขาให้จมดินนะคะ
ค่ะคุณบิวเอาแบบนี้นะคะเดี๋ยวแอนเนี่ยจะช่วยประกาศลงเน็ตอีกแรงค่ะ
ทำบุญทำทานหน่อยครับ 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 ทำบุญทำทานคนยากไร้หน่อยครับ ทำบุญทำทานคนยากไร้หน่อยครับ ทำบุญทำทานคนยากไร้หน่อยครับทำบุญทำทาน
ฉันมีเซอร์ไพรส์มาให้ลุงค่ะ นี่ค่ะ
อะไรครับเนี่ย เงิน เอา มาให้ผมทำไมครับ
ฉันตั้งเพจรับบริจาคแล้วก็เล่าเรื่องของลุงเนี่ยให้ทุกคนรู้ ทุกคนเขาชื่นชมลุงมากเลยนะคะ และเขาก็อยากให้กำลังใจลุงไงคะ ทีนี้ลุงก็ไม่ต้องไปนอนข้างถนนแล้วนะคะ เอาเงินเนี่ยไปลงทุนสร้างอาชีพ ลุงจะได้ไม่ต้องมีใครมาดูถูกอีก
ผมไม่อยากจะเชื่อเลยว่า ทุกคนจะไม่ดีกับผมแบบนี้เหลือเกิน เทวดาท่านคง เห็นใจผมแล้ว
ไม่ใช่เทวดาที่ไหนหรอกค่ะ แต่เป็นเพราะว่าตัวลุงเนี่ยพยายามทำความดีต่างหาก
ลุงคะ ฉันต้องขอโทษลุงด้วยนะคะ ที่ฉันเนี่ยทำตัวแย่ๆกับลุงมาตลอดเลยอะค่ะ
ไม่เป็นไรครับ เพราะว่าผม เนื้อตัวสกปรกมอมแมม ไม่มีใครชอบหรอกครับ
แต่ว่าต่อไปเนี่ยคุณลุงก็จะมีชีวิตที่ดีขึ้นแล้วนะคะ เพราะว่าความดีของคุณลุงอะค่ะ คุณบิวคะ ได้เวลาประชุมแล้วค่ะ
ลุงคะ ใช้เงินอย่างระวังนะคะ ฉันไปก่อนนะคะ
เฮ้ยพี่ยายเด็กนั่นมาเอาถุงดำเราไปแล้วอะ
เอ็งก็ตามไปสิวะ
แล้วยายป้านี่อะพี่
เอาไว้ก่อนเว้ย เงินสำคัญที่สุดเว้ย เฮ้ย ไอ้หนูหยุดเดี๋ยวนี้นะ
เอาวะ โห เงินเยอะขนาดนี้เลยเหรอ
หายไปไหนวะ
เมื่อกี้ผมได้ยินเหมือนมีอะไรตกน้ำอะพี่
มึงจะบ้าเหรอเด็กตัวแค่นั้น มันจะกล้าโดดสะพานได้ยังไงวะ
มันก็ไม่แน่อะพี่ผมว่าเราลองลงไปดูกันดีกว่า
เอ้ย
ไม่เจออะพี่ หรือว่าไอ้เด็กนั่นน่ะมันจมน้ำไปแล้ววะ
ถ้ามันจมถุงก็ต้องลอย แต่ข้าว่าถุงอาจจะลอยน้ำไปแล้วก็ได้ เฮ้ยงั้นรีบไปดูกันเถอะไป
โอ้ย
เฮ้ย ไป
เฮ้ย อยู่นั่นไงพี่
อีกลองไปเก็บมาสิวะ ไป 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 เฮ้ย นี่มันขยะนี่ว่ะฮะ เฮ้ย
โอ้ย ป่านี้เด็กนั่นนะมาเอาเงินเราไปไหนก็ไม่รู้ เอาไงดีวะพี่
งั้นเรารีบกลับไปที่รถดีกว่าอย่างน้อยเราก็ยังมียายป้านั่น เราน่าจะพอเรียกเงินเพิ่มได้เว้ยไปไป ไปเว้ย
ทำไมยังไม่มาอีกเนี่ย
ป้าคะ ป้า
ป้า
ฮะเธอเป็นใครช่วยด้วย
ป้า ป้าเบาๆจ้ะหนูมาดี
เอ็งเป็นใครทำไมแต่งตัวเหมือนป้า
หนูมาช่วยป้านั่นแหละจ้าป้า ป้าอย่าเสียงดังไปนะเดี๋ยวไอ้โจรเนี่ยที่มันจับป้ามามันจะได้ยิน
โจร จริงสิ ฉันโดนลักพาตัวมาเรียกค่าไถ่นี่นา
มันตามมาแล้ว
รีบพาป้าหนีไปก่อนเร็ว
แล้วเดี๋ยวฉันจะรีบกลับมาช่วยนะ
เออรีบไปรีบไป
ไปค่ะป้า
จ้ะจ้ะจ้ะ
เร็วค่ะ
เอ็งดูซิว่ายายป้ายังอยู่เหมือนเดิมหรือเปล่า
ยังอยู่พี่
เอาวะ อย่างน้อยยายป้าก็ยังอยู่ เอาไว้เราค่อยมาเรียกค่าไถ่เพิ่มทีหลังก็ได้ งั้นรีบไปกันเถอะเดี๋ยวตำรวจตามมาเจอเว้ยไป เฮ้ยอุ๊ย เป็นอะไรอีกวะ เอ็งลงไปดูสิ
เฮ้ยพี่ยางรั่วว่ะ
ฮะ อุ๊ย มารั่วอะไรตอนนี้วะ คนยิ่งรีบๆอยู่
พี่ครับช่วยซื้อลูกอมผมหน่อยนะครับพี่
ไม่ซื้อเว้ย รีบไปไกลๆเลยคนยิ่งอารมณ์ไม่ดีอยู่
ช่วยซื้อหน่อยนะครับพี่
ก็บอกว่าไม่ซื้อไง
อะไรของมึงวะ แกเป็นใครวะ
ก็เป็นตำรวจไง
ตำรวจ <laughs> ตำรวจแค่คนเดียวเหรอ คิดว่าข้าจะกลัวเหรอ เฮ้ยไอ้ฟุกเอาตัวประกันมา โจรสองตำรวจหนึ่ง แถมโจรยังมีตัวประกันด้วย ดูซิว่าใครจะได้เปรียบ
ใครบอกว่ามีตำรวจแค่คนเดียว
ใครบอกว่ามีตำรวจแค่2 คน
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
แกสองคนถูกจับแล้ว ข้อหาลักพาตัว กักขัง แล้วก็หน่วงเหนี่ยว
เฮ้ย
หมวดแอนหมวดบิว
ค่ะสารวัตร
ค่ะสารวัตร
คือผมอยากจะขอกำลังเสริมจากพวกคุณทั้งสองคนด่วนเลย มีเศรษฐีอายุประมาณ70 ปีเนี่ยถูกลักพาตัวไปเรียกค่าไถ่อะ แต่ว่าตอนนี้ทางครอบครัวเนี่ยให้เงินโจรไปแล้วครึ่งหนึ่ง แต่ว่าพวกมันก็ยังต้องการอีกครึ่งหนึ่ง แต่ว่าทางตำรวจเนี่ยได้วางแผนชิงตัวประกันแล้วก็จับโจรไว้แล้ว และเพื่อไม่ให้โจรมันไหวตัวทันเนี่ย หมวดบิวผมอยากให้คุณปลอมตัวเป็นเด็กเพื่อไปชิงเงินกับผู้ร้าย
รับทราบค่ะ
นี่เป็นชุดที่ตัวประกันใส่ หมวดแอนผมอยากให้คุณเนี่ยปลอมตัวเป็นคุณป้าท่านนี้เพื่อไปสลับตัวกับตัวประกัน
รับทราบค่ะ
ส่วนรายละเอียดทั้งหมดเนี่ยเดี๋ยวผมจะเล่าให้คุณฟังทีหลังตามผมมาครับ
เฮ้ยทำไงดีวะพี่เราโดนจับแล้วเนี่ย
จะทำไงได้วะทำใจสิวะ งานเนี้ยติดคุกยาวแน่เลย
ไม่ต้องห่วงค่ะทางตำรวจไม่ทำให้ผู้ต้องหาผิดหวังแน่นอน ไปฮ่องกงกัน
ติดคุก
ไป